นางรำนั่นส่วนศีรษะหลุดโผล่ลงมาตั้งอยู่บนฝากระโปรงรถ ส่วนที่รำตามเสียงเพลงไทยเดิมก็ยังคงรำต่อไป ในสภาพไม่มีหัว เรื่องราวของถนนสายวันเวย์ที่มีอยู่หลายเส้นทาง ที่หลายคนก็อาจเคยได้พบเจอกันอยู่บ่อยๆเส้นทางวันเวย์ ดูสะดวกสบายเพราะไม่ต้องกลัวว่ารถจะสวนทางมา หรือต้องระวังอะไรกันมากครับ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าสายวันเวย์ในยามค่ำคืน ยิ่งดึกหน่อย ถนนสายไหนเงียบจัด มันก็ชวนวังเวงไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของถนนสายวันเวย์เส้นหนึ่งครับ ที่น้องออมได้เล่าให้ฟัง ถึงค่ำคืนหนึ่ง ที่เธอกับเพื่อน ได้ไปปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านเพื่อนกัน บางคนก็พักค้างกันที่นั่น แต่ด้วยเหตุที่น้องออมมีภารกิจการงานในช่วงเช้า ก็เลยไม่ได้ค้างแต่อย่างใด มีเพื่อนร่วมทางที่ติดรถมาลงจุดหนึ่งที่ค่อนข้างไกลจากบ้านของน้องออมอยู่ แต่ถึงอย่างนั้น ด้วยความรักเพื่อนก็พากันไปส่งให้ถึงที่หมายจนได้ครับ ทีนี้เรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ต้องผ่านถนนสายวันเวย์ ที่น้องออมอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ ตอนขับรถไปส่งเพื่อน ก็มีคนคอยบอกทาง แต่พอเดินทางกลับ ด้วยความไม่คุ้นเคยกับเส้นทางวันเวย์ดังกล่าว น้องออมเล่าให้ฟังว่า เป็นทางวันเวย์ที่ค่อนข้างเงียบและเปลี่ยวมาก อาจเป็นด้วยเส้นทางไปบ้านเพื่อนออกแนวชานเมืองพอสมควร สองข้างทางส่วนใหญ่ จะเป็นป่าหญ้ารกทึบ ยิ่งเป็นทางวันเวย์ยิ่งเห็นชัดเลยว่าค่อนข้างเงียบและวังเวงมากๆแทบหาเพื่อนร่วมทางไม่เจอเอาเสียเลยด้วยซ้ำขณะขับรถกลับที่พัก ซึ่งต้องผ่านเส้นทางดังกล่าว น้องออมเล่าว่า ทางวันเวย์สายนั้นค่อนข้างยาวอยู่พอสมควร แต่ก็ค่อยๆขับไป เพราะตัวเองก็ดื่มมาบ้างเหมือนกัน ขับเร็วเกินไปก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ระหว่างขับไปเรื่อยๆ มันจะมีช่วงหนึ่งของถนนสายนั้น ที่มองไปเห็นต้นไม้ใหญ่มาก คล้ายๆต้นไทรหรือว่าต้นโพตามวัด แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนขับจะผ่านไปแล้ว แสงไฟหน้ารถก็สาดไปแบบเต็มๆ ทำเอาขนลุกขึ้นมา ผมฟังน้องออมเล่าเดาเอาว่า น้องน่าจะเห็นพวกผีสางนางไม้แน่ๆแต่น้องออมเล่าว่า มันจะมีพวกตุ๊กตาเสียกบาลอยู่ใต้ต้นไม้เยอะมากๆแวบแรกที่เห็นก็คือใจเริ่มสั่นแล้ว นึกว่าจะมีพลังลึกลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า จุดนั้นเป็นช่วงทางโค้งด้วย ก็ยิ่งต้องลดความเร็วเพื่อความรอบคอบ ระมัดระวังมากในการขับรถเข้าโค้ง จังหวะนั้นเองที่น้องออมเล่าว่าเธอไม่ได้ตาฝาดไปแน่ๆมันมีตุ๊กตาตัวหนึ่ง คล้ายๆกับตัวจะใหญ่กว่าในทุกๆตัว ค่อยๆขยับเหมือนนางรำ น้องออมเล่าต่อว่า คือรำจริงๆรำเห็นจากตุ๊กตา มองไปอีกทีก็คือเหมือนนางรำ สวมชุดไทยใส่ชฎาใบหน้าขาวโพลน แต่ดวงตากลับแดงก่ำ ยิ่งกระทบกับแสงไฟหน้ารถ ยิ่งสะท้อนผ่านให้เห็นถึงดวงตาคู่นั้น ที่จ้องมองมาทางน้องออมแบบชัดเจนมาก ตอนนั้นน้องออมตกใจมากแต่ก็ต้องตั้งสติ พยายามประคองรถเข้าโค้งเพื่อให้ผ่านจุดนั้นไปให้ได้ แต่ในจังหวะที่รถกำลังจะเลื่อนผ่านนี่แหละครับ ปรากฏว่ามีเสียงคลืดคลาดดังมาก คล้ายๆกับว่ามีบางอย่างถูกลากอยู่บนถนน ซึ่งมันก็ดูผิดปกติอยู่ ดึกป่านนี้ จะมีใครมาเดินลากสิ่งของอะไรอยู่ แต่ใจคิด ก็ไม่ได้ทักอะไรออกไป ได้แต่พยายามขับรถต่อ ยังไงก็ต้องให้ผ่านนางรำไปให้ได้ก่อน แต่จังหวะนั้นเอง ต้นเหตุแห่งเสียงลากบางสิ่งก็ทำให้น้องออมแทบเบรกจนตัวโกง สิ่งที่เห็นก็คือ สภาพของลุงแก่ๆคนหนึ่ง แกเดินลากท่อนเหล็ก คล้ายๆพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง คือลากอยู่หลายเส้น มันก็เลยดังทะลุรถเข้ามาเลย และในจังหวะที่เบรก แสงไฟหน้ารถ ก็ส่องกระทบภาพของลุงที่กำลังเคลื่อนตัวผ่านไป เท่านั้นแหละ ทำเอาน้องออมแทบช็อก ลุงแกเดินช้ามาก ที่ช้าก็เพราะว่า ขาข้างหนึ่งคล้ายถูกอะไรบางอย่างทับจนแบนติดพื้น แกทั้งพยายามลากท่อนเหล็ก กับพยายามลากเท้าที่บี้แบน ผ่านถนนสายวันเวย์ไปอีกฟากหนึ่งของถนนสายนั้น น้องออมบอกว่ามั่นใจ 100% ว่ายังไงก็ไม่ใช่คนแน่ๆ เพราะในความเป็นไปได้ มันไม่มีใครหรอกที่มาเดินลากอะไรค่ำมืดดึกดื่นแบบนี้ กับอีกอย่างที่ทำให้มั่นใจก็คือ สภาพของลุง ที่ใบหน้าบิดเบี้ยวผิดรูป มีน้ำหนองไหลปะปนกับเลือดสดๆ ที่ไหลลงมาจากศีรษะของแก จนอาบหน้าเต็มไปหมด ยังนับว่าโชคดีที่น้องออมพยายามตั้งสติ แล้วเดินหน้าต่อ คือพอรู้ว่าไม่ใช่คนแน่ๆชนก็ชนละ ถ้าไม่หลบ น้องเขาก็เลยใส่เกียร์เดินหน้าต่อ ความรู้สึกตอนนั้นก็คือ กลัวก็กลัว แต่ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าเดินหน้าต่อไป ถ้าจิตตก หวาดกลัวจนสติแตกน่าจะแย่มากกว่า ไหนจะนางรำจากตุ๊กตาเสียกบาล ที่ภาพยังติดตาอยู่อีก พอคิดได้อย่างนั้น น้องออมก็เดินหน้าต่อ จังหวะที่ขับรถพุ่งตรงไป ลุงแกก็ยังคงเดินลากท่อนเหล็กไปแบบไม่สนใจใคร คล้ายๆกับแกเคยเดินของแกแบบนี้ เสียงก็ยังคงดังคลืดคลาดอยู่อย่างนั้น ผลก็คือ รถไม่ได้ชนลุงหรอก เพราะเบี่ยงซ้ายนิดหนึ่งก็พ้น แต่เหยียบท่อนเหล็กจนรถเซไป เกือบๆจะตกถนนเอาเลยทีเดียว ส่วนเรื่องที่เกือบจะตกถนน ก็ยังไม่น่าสะพรึงเท่ากับภาพของนางรำที่ก่อนหน้านี้ปรากฏอยู่ใต้ต้นไทรต้นโพใหญ่ที่อยู่ริมทาง เหมือนจะปรากฏให้เห็นอีก ในลักษณะยืนรำอยู่ตรงศาลาริมทางข้างหน้า ที่แสงไฟรถสาดส่องกระทบไปถึง ส่วนไฟถนนก็พอมีให้เห็นแสงบ้าง แต่ก็น้อยเต็มที เสาไฟแต่ละต้นค่อนข้างห่าง แถมบางดวงยังไม่ติดโดยไม่รู้สาเหตุ แถมยังมาไม่ติดเอาในช่วงที่รถของน้องออมขับผ่านเจอนางรำพอดิบพอดีเสียด้วย น้องออมยังเล่าต่อว่า ยิ่งมืดมันก็ยิ่งชัดเจนมาก ใบหน้าที่ซีดขาว ขาวจนแทบเห็นสีเลือด ชฎาสูงสูงที่ประดับด้วยพลอยหลากสี สะท้อนแสงไฟหน้ารถ ที่ส่องให้เห็นดวงตาที่สีแดงก่ำที่จ้องมองมานิ่งๆ แต่ว่าคุณพระ ปลายเท้าของนางไม่ได้ติดพื้นถนนเลย เหมือนล่องลอยรำไปเรื่อยๆ ซ้ำยังปรากฏเสียงเพลงไทยเดิมแว่วผ่านมา พาให้หลอนหนักขึ้นไปอีก พอเพลงไทยเดิมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ มันก็ปรากฏเสียงสุนัขของชาวบ้านละแวกนั้น เห่าหอนรับกันเป็นทอดขึ้นมาด้วย น้องออมบอกว่า ยิ่งดึกยิ่งหนาวเลยทีนี้ ไหนจะเสียงสุนัข ไหนจะเสียงเพลงไทยเดิม ประสานเสียงกันจนขนลุกเกลียวขึ้นมา ยังนับว่าโชคดีที่เสียงลากท่อนเหล็กของตาลุงแก่ๆนั่นค่อยๆเลือนหายไปแล้ว แต่ก็นั่นแหละ สิ่งที่เหลืออยู่ก็ใช่ว่าจะไม่หลอน มันหลอนจนรู้สึกเหมือนตัวเองคิดผิด ที่อาสามาส่งเพื่อนที่บ้าน แทนที่จะชวนไปพักค้างที่บ้านของออมเองน่าจะดีกว่า ไม่มีใครรู้อนาคต และไม่มีใครกลับไปเริ่มต้นใหม่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วได้ น้องออมบอกว่า เดินหน้าต่ออย่างเดียว ไม่ว่าจะเจออะไรก็ต้องพุ่งชนแล้วล่ะ เพราะอีกไม่กี่กิโลก็จะหลุดจากสายวันเวสุดสะพรึงนี้ ก็เชื่อว่าจะเจอเพื่อนร่วมทางบ้าง เพราะเราจะเข้าสู่เขตเมือง แต่การพุ่งชนพร้อมเดินหน้าต่อ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกจนได้ครับ เมื่อจู่ๆภาพของนางรำที่เห็นรำอยู่ข้างทาง ก็ค่อยๆลอยผ่านหน้ารถไป ทุกอย่างคือกระชั้นชิดเกินกว่าจะเบรกได้ทัน หรือถึงเบรกน้องออมก็ว่าไม่แน่ใจจริงๆว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกอย่างมันก็เสี่ยงพอกัน แต่การพุ่งชน คือได้ยินเสียงดังเพราะ คือดังมากๆคล้ายกับอะไรบางอย่างมันหัก สักพักพอตั้งสติได้ สิ่งที่ว่ามันก็ตระหง่านอยู่บนฝากระโปรงหน้ารถตัวเอง ตอนนั้นผมฟังน้องเขาเล่าไป ก็พอจะคาดเดาได้ว่าต้องเกี่ยวกับนางรำนั่นแน่ๆ ซึ่งน้องออมก็บอกผมว่าใช่เลยพี่ นางรำนั่นส่วนศีรษะหลุดโผล่ลงมาตั้งอยู่บนฝากระโปรงรถ ส่วนที่รำตามเสียงเพลงไทยเดิมก็ยังคงรำต่อไป ในสภาพไม่มีหัว ที่หลอนไปกว่านั้น สภาพส่วนศีรษะที่ตั้งอยู่ ดวงตาแดงก่ำคู่นั้น ก็ยังคงจ้องมองน้องเขาเขม็ง ใจตอนนั้นคิดแต่ว่าจะทำยังไงต่อดี รถอย่างแล่นต่อไปบนวันเวสายนั้น แต่ที่น่าสะพรึงก็คือ มีศีรษะของตุ๊กตาเสียกบาล ที่กลายเป็นนางรำตัวเป็นๆมารำโชว์ โดยปราศจากศีรษะอยู่อีกฟากหนึ่งของถนน เป็นไงก็เป็นกัน ยังไงก็ต้องไปให้ถึงถนนสายหลักให้ได้ น้องออมบอกตัวเอง แล้วก็บอกผมว่า ตอนนั้นต้องใช้พลังในการเรียกสติกลับมาให้อยู่กับตัวเองครบถ้วนให้ได้ ถ้าปราศจากสติก็คืออยู่ไม่ได้แน่ๆ ในสภาพท่ามกลางเสียงสุนัขเห่าหอนรับกันเป็นทอด ไหนจะยังเสียงเพลงไทยเดิมกรอกหูสุดหลอน ไม่เว้นแม้แต่นกกลางคืน ที่บินโฉบไปมาแล้วแผ่เสียงร้องเพิ่มความน่ากลัวขึ้นไปอีก วินาทีนั้นน้องออมเล่าว่า นอกจากพยายามเรียกสติแล้ว ก็ยังพยายามที่จะคิดด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถึงต้องมาเจอเหตุการณ์เลวร้ายเพียงลำพังอย่างนี้ ตอนขับรถมากับเพื่อนก็ไม่เจอซะด้วย สุดท้ายน้องออมใช้วิธีเหยียบคันเร่งให้เร็วขึ้น เพื่อว่าศีรษะของนางรำ ที่มีชฎาเงาวับจะหล่นตกไปเอง แต่กลับดูเหนียวแน่นราวกับตีนตุ๊กแก คือทั้งความเร็วรถ ความเร็วลม ทำทุกอย่าง แต่ส่วนศีรษะของนางรำ ก็ไม่มีกระเด็นกระดอนไปไหนเลย พอใจเริ่มหวาดกลัว สติก็จะเริ่มหาย กำลังใจเดียวตอนนั้นน้องออมบอกนึกถึงพ่อแม่ นึกถึงว่าจะทำยังไงให้รอดปลอดภัย ในอีกไม่กี่กิโลข้างหน้าที่จะถึงเส้นทางสายหลัก สรุปคือนึกถึงบทสวดที่พ่อเคยสอน สารพัดบทที่คิดว่าจะไล่ภูตผีปีศาจ หรือแผ่เมตตาให้กับผู้ล่วงลับได้ ซึ่งมันก็แปลกมาก ที่หลังจากน้องออมสวดมนต์ไป ขับรถไป จู่ๆก็เกิดกลุ่มควันสีขาวเหมือนปกคลุมรถเอาไว้ คล้ายๆหมอกจางๆ แต่หลังกลุ่มควันจางหายน่าอัศจรรย์กว่าก็คือ หน้ารถปราศจากส่วนศีรษะของนางรำแล้ว คือหายไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่รถของน้องออม พ้นจากช่วงวันเว กลับขึ้นสายหลักที่มาบรรจบกันพอดี น้องออมเล่าว่า น้องเขาแทบตะโกนลั่นรถเลยว่ารอดแล้ว ซึ่งคืนนั้นรู้ว่าค่อนข้างดึก แต่เส้นทางสายหลักก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนทางวันเว ที่เหมือนตัวเองจะพลัดหลงเข้าไปจริงๆมันทำให้ต้องถามตัวเอง ต้องทบทวนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรทำให้ต้องไปพบเจอกับเหตุการณ์ลี้ลับเหนือธรรมชาติบนทางวันเวสายนั้น สุดท้ายด้วยความคับข้องใจ สงสัยไปสารพัด เพราะตัวน้องเองก็ไม่เคยผ่านไปใช้เส้นทางนั้นมาก่อน รู้แต่ว่ามันเป็นเส้นทางสายเก่าที่มีมานานแล้ว ที่ตัวเองก็เคยผ่านไปกับทางบ้านตอนเด็กๆแต่พอมาทำงานขับรถเองก็แทบไม่มีความจำเป็นต้องผ่านเส้นทางสายนี้ จะผ่านบ้างก็นานๆครั้ง และไม่ใช่ช่วงกลางคืนเสียด้วย สรุปก็คือ น้องเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนที่ไปส่งที่บ้านให้ฟัง เพื่อนก็ถึงกับต้องขอโทษขอโพย ที่ทำให้น้องเขาต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ เขาบอกว่าเขาลืมเตือนน้องออมไปว่า ก่อนถึงเส้นทางสายหลักตรงต้นโพใหญ่ ริมทางจะมีศาลเพียงตาเล็กๆอยู่ เป็นศาลที่มีมานานแล้ว เพราะชาวบ้านละแวกนั้นเขาเชื่อว่าเป็นการช่วยล้างอาถรรพ์ได้ เพราะที่นั่นบริเวณโค้งต้นโพ ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปาก ย่านนั้นมักเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆบางครั้งก็รถหลุดโค้งพุ่งชนต้นไม้ เสียชีวิตก็มีบาดเจ็บสาหัสก็มี หรือบางทีก็มีรถที่พุ่งชนคนข้ามถนน ซึ่งเป็นเรื่องน่าแปลกที่ทุกคนอยู่ในสภาพไม่คอหักก็ฟาดต้นไม้จนคอขาดกระเด็นไป หลายคนเชื่อว่าเกิดจากอาถรรพ์ก็เลยสร้างศาลเพียงตา แต่บางคนก็ชอบนำตุ๊กตาเสียกบาลไปวางใต้ต้นไม้ กลายเป็นว่า วันดีคืนดี มีคนเห็นนางรำมายืนรำแบบไม่มีหัว เหมือนเตือนให้รู้ว่า ตรงนั้นเป็นถิ่นศักดิ์สิทธิ์ของเขา ถ้าไม่กดแตรทัก หรือบอกกล่าว ก็อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเองก็ได้ ความเชื่อหลายอย่าง น้องออมบอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่จริงๆ แต่ที่เจอมา ถ้าไม่นึกถึงพ่อแม่ขึ้นมา ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเองขึ้นจริงๆก็ได้ หลังจากวันนั้น น้องออมก็เลยชวนเพื่อนไปถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศล ให้ผู้ล่วงลับจากอุบัติเหตุในบริเวณโค้งต้นโพนั้น เพราะมั่นใจว่า ลุงที่เดินลากเหล็กไปบนถนน ก็น่าจะถูกรถชนเสียชีวิตเหมือนกัน โชคดีแค่ไหนแล้ว ที่แกไม่ถอดหัวให้เห็น เหมือนกับนางรำที่ทำเอาน้องออมติดหูติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งเพลงไทยเดิม ทั้งเสียงหมาหอน โดยเฉพาะดวงตาสีแดงสด ราวกับสีเลือด ที่จ้องมองมาเขม็งนั่นอีก เป็นไปได้ว่า เขาอาจจะมาเตือนให้เราขับรถให้ช้าลง เพื่อทักทาย หรือบอกกล่าวเขาก่อนเสียหน่อย จะได้เดินทางต่อไปอย่างปลอดภัย แต่จะว่าไปแล้ว ตั้งแต่วันนั้นมา ที่หลวงตาปะพรมน้ำมนต์รถให้ ยังแถมยันกันพูดผีปีศาจสารพัด แต่ถึงอย่างนั้น น้องออมก็บอกกับผมว่า น้องเขาไม่กล้าผ่านไปทางเส้นทางสายวันเวนั้นอีกเลย ใช่แล้วครับ มันเป็นเรื่องหลอนที่น้องออมยังจำฝังใจ กลายเป็นคืนเขย่าขวัญสายวันเวสำหรับตัวเองไปเลย แม้เวลาจะผ่านมานานแค่ไหน ก็ยังไม่เคยลืมค่ำคืนหลอนคืนนั้นอีกเลย